สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เราอยู่ที่นี่ ตอนนี้กำลังจะรอขบวน 172 นะครับกำลังจะเข้ามา นี่เราก็ยืนอยู่ที่ริมทางรถไฟของชุมทางหนองปลาดุก ที่นี่ก็มีการก่อสร้าง ทางใหม่ ๆ นะครับ นี่น่าจะเป็นชานชาลาสูงนะฮะส่วนทางโน้นนะครับ รถแปลกๆทั้งนั้นเลย รถอัดหิน รถล้างหินนะอยู่ทางโน้นครับ รอขบวน 172 นะครับ ซึ่งก็กำลังมุ่งหน้าเข้ามา เดี๋ยวมีห่วงด้วยนะฮะเนี่ยเป็นห่วงจึงมีห่วง แสงไฟจากหัวรถจักรมาแล้วนะครับ โน่นแล้วครับ มาจากบ้านโป่งนะครับ 10:33 นาทีผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพรถมาแล้วครับ เดี๋ยวดูเขารับห่วงกันด้วยนะฮะรับห่วง ห่วงทางสะดวก นี่โยนห่วงปุ๊บ รับห่วงครับ ปั๊บปั๊บโอ้เร็วมากครับ ขบวน172นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วครับ วิ่งเร็วจริง ๆ ฝุ่นฟุ้งเลยฮะทางโน้น Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจากชุมทางหนองปลาดุกครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 กันยายน 2565 ด้วยนะ หวยออกนะครับ ตอนบ่ายใครที่ดูคลิปนี้ขอให้ถูกหวยทุกคนเลย วันนี้ก็สวัสดีครับ